สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
คุณตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มากินข้าวนำกันนะครับเสาร์นี้
ผัด
อาหาร
ผัดไก่
<laughs> นี่ครับง่ายๆอาหารจานเดียวนะครับผม
อืม
จวดๆนำกันเลยกับข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆมื้อนี้หนาว
กินละบ่เว้าหลาย <laughs>
อ่ะกินผู้กินกินไปผู้เว้าเว้าไป มื้อวาน มื้อวานขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์หาเลาะได้สองร้อยกิโลพอดีพอดีมื้อวานเนี่ย ผัดไก่ ใส่ แนวกันฝากมื้อนี้มีเอ่อ ใส่ใบอ่า ยอด ยอดใบมิ้นท์เนาะครับ ก็แซ่บหอม หอมอีกแบบหนึ่งเนี่ยลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเผื่อมีผู้มัก
มันก็คล้ายๆกับ อั่น กะเพรา
คล้ายๆกับอ่า อ๋อไม่ใช่ใบมิ้นท์ใบยี่หร่า <laughs> ขึ้นพอบอก ใบยี่หร่าก็หอมเหมือนกับใบกะเพรานั่นแหละบ่มีกะเพราก็ใส่ใบยี่หร่านี่ครับ ปลูกต้นต้นหนึ่งได้ข้ามปี ซื้อมาสิบบาทมาปลูก ได้ข้ามปียังยังคือเก่าอยู่นะครับ อุณหภูมิเท่าใดน้อครับอยู่ทางพุ่น อยู่ทาง บ้านผมนี่สิบแปดเด้อ สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสายๆขึ้นมามื้อนี้แดดอะ
อืม
แดดแจ่มๆเลย
เมื่อวานบ่แดดเนาะ
มื้อวานบ่แดดเบิดมื้อ มื้อนี้แดด แดดจ้าแล้ว ตอนนี้มานั่งอยู่นี่นั่ง นั่งกินข้าวอยู่นี่ นั่งเพื่อ เอา <coughs> ม่านบังแดดลงครึ่งหนึ่ง ให้อั่นขา <laughs> ขามันได้พิงแดด <laughs> ขาผม ได้พิงแดดนั่งอยู่แดดตอนนี้ ตัดลงไป อั่น อั่น คลิปเราไปถ่ายเมื่อวานนี้
ยังแล้ว
ยังบ่ทันได้ตัดเนาะ กลับมาก็ค่ำมับนะครับ มาจากอำเภอท่าบ่อ จากอำเภอท่าบ่อเราออกมาห้า เกือบหกโมงเนาะ
ห้าโมงยี่สิบ
ห้าโมงยี่
ยี่สิบสอง
ห้าโมงยี่สิบสอง มาถึงบ้าน อ่า
ทุ่ม ทุ่มสิบเอ็ดนาที
สิบเก้า สิบ สิบ สิบเก้า สิบเอ็ดนาที เดินทางเกือบสองชั่วโมงนะครับ กลับมาย่างเล่นอยู่ตลาดไท ไทยสิริ ประมาณจักสามสิบนาทีล่ะ อีแหบของเราครับ ไปดีเด้ <laughs> ย่องย่องย่อง คันบ่มีหมวกกันน็อกคลุมหูนี่ครับ ไปเร็วบ่ได้ดอกมันอากาศมันเย็น
เจ็บหู
เจ็บเป็นเรื่องธรรมดา
มันถูกอากาศเย็นแล้วมันเจ็บหู
แม่น มือก็ มือก็จังพู้นล่ะ นิ้วล็อกพู้นล่ะ
ต้องซื้อถุงมืออันหนาหนา
สังเกตบ่เฮ้ยมิ้น คือจั่งเราขี่มาเมื่อคืนนี้
อืม
ฟ้าเดียวกันเดะ แล้ว ที่เราขี่กันมาน่ะ มัน มัน
มีหม้องเย็นหม้องบ่เย็นหั้นบ่
นั่นล่ะ แปลกบ่
อือ
หม้องหนาวก็หนาวหนาว หม้องหั้นน่ะ
อืม
มาลางหม้องก็อุ่น ขี่มานำทางน่ะครับผม
อืม
นี่คือความรู้สึกที่ อั่น เราได้รับ อ่า จาก อั่น อากาศเนาะ อันนี้คือคือ
อืม
คือว่าอากาศ แค่อากาศก็บ่คือกัน ช่วงนี้อันตราย อันตรายจากน้ำ สายน้ำโขงเนาะครับผม อะ ขอให้โรคภัย ขอให้เชื้อให้หยังมันจางเบิดเร็วเร็ว สารหนู
บ่
สารหนูที่มันมากับ อ่า น้ำโขง
ไปซื้อ บ่ ไม่ต้องซื้อปลากินแล้วซั้นน่ะ
ก็คนควรจะงดล่ะช่วงนี้
ปลาเขาเลี้ยงอยู่น้ำโขงเดะ
ปลาเลี้ยงน้ำโขง พวกปลานิลปลาหยังเนี่ย
แม่น
เซฟตัวเจ้าของก่อน
กินไข่เอาปะ <laughs> เนาะ กินไข่กินหมูเนาะ
ไข่กับหมู ที่จริงมันก็มีสารพิษเบิดซุอันล่ะ
มีบ่ล่ะ
มีเบิดซุอย่าง
อืม
บ่ว่า บ่ว่าแต่อาหารการกินนะครับ แม้กระทั่งข้าวที่เรากินซุมื้อนี้ อยู่ในข้าวก็มี
อืม
ในการฉีดยาฆ่าแมลง พ่นยาฆ่าหญ้าจั่งซี้แฮ่งจังนะครับ ใช้เคมีเร่งการเจริญเติบโตนะครับ มัน มันก็ เรียกว่ามันอันตรายอยู่นะครับ พืชผักงาม แต่ว่าคนนำมาประกอบเฮ็ดเป็นอาหารแล้วมันอันตราย คือคนยุคซุมื้อนี้กับ กับคนสมัยโบราณเนาะครับ คนโบราณนี่อายุจะถึงร้อยปีนี่เยอะนะครับ
อืม
หลาย อายุได้เป็นร้อยปี
หลาย
แต่ว่ายุคซุมื้อนี้แค่ห้าสิบหกสิบก็ถือว่าโอ้ชรามากแล้ว
ไปแล้ว
คือจั่งซี้นั่งอยู่ใกล้ใกล้เนี่ย เนี่ย สามสิบกว่าปี สามสิบต้นต้นซ้ำ แต่ว่าสุขภาพร่างกายไปแล้วนะครับ เกินครึ่ง
อืม เว้าเรื่องเจ็บขามันเป็น โดนโดนเป็นนะ <chuckles>
จักขา จักตา จักอิหยัง สารพัดแนวเพิ่นสิเป็น
กินมะเขือ
คือกินข้าวหลายแท้วะ
น้อยกินไม่อิ่ม
เอาละ <laughs> มึงเสียงดับ <laughs>
ข้อยหิวข้าวแต่เมื่อคืนน่ะ
บ่ คือบ่กิน
หือ
คือบ่กิน
หือ ต้องบ่กิน มากินยามเช้า ยำ
ยามหิวพร้อม มื้อวานนี้มอไซค์ไปฮอดอำเภอท่าบ่อนะครับ
อืม
ไปส่งพัสดุเนาะ ไปส่ง อ่า ข้าวต้มขนมนี่ล่ะ ส่งไปให้ลูกนะครับ เอ้อ คือดังแรงแท้ โอ้ เสียง เอฟ สิบหก นะครับ <laughs> มื้อนี้ซ้อมแต่เช้า
อืม
ซ้อมไว้นะครับ ไปฮอดอำเภอท่าบ่อเมื่อคืนนี้ มื้อวานเนาะ ก็ขี่รถไปนำทางเนาะ ว่าสิเห็น อ่า ข้าวนาข้าวเป็นทุ่งสีทองเป็น โอ้ ข้าวงามจั่งซี้ บ่ทันแล้วนะครับ ที่เราบ่ได้ไปอยู่สามมื้อสี่มื้อที่ สี่มื้อห้ามื้อที่บ่ได้ออกไป
อืม
สรุปแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เขาเจ้านาข้าว อ่า เหลือแต่ตอเฟืองแล้วนะครับผม เพราะว่ายุคมื้อนี้มัน อ่า เทคโนโลยีมันทันสมัยนะครับ รถเกี่ยวข้าวก็หลาย รถเกี่ยวข้าวลงใส่จวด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 ก็แล้วพร้อมรถนะครับ บ่คือเก่า แล้วแล้วนะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาของปีนี้ ถ้าพู้นละ เดือนห้าฟ้าหกจั่งค่อยว่าหว่านกันใหม่อีกนะครับ ข้าวนาดำก็หายากซุมื้อนี้ก็มามีตั้งแต่นาหว่านนั่นล่ะ หว่านไว้ ปล่อยมันไว้ เจ้าของก็ลงไปหาทำงานกรุงเทพกรุงไทย เมืองไทยเมืองลาง ไปหาเงินหาคำนะครับ อ่า สิมาเฮ็ดตั้งแต่ไร่ตั้งแต่นามานอนเฝ้านาอย่างเดียวคือสมัยก่อนนี่มันก็บ่รอดนะครับ ยุคซุมื้อนี้บ่รอดอีหลี บ่มีงัวมีควายเลี้ยงคือเก่าเดะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ครบปีมันออกลูกแล้วเดะ โอ้ เลี้ยงหลายปีแล้วจนได้แพร่ลูกก็ โว้ย งัวควายหมู่บักใหญ่ ตั้งแต่กี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว เราบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนอกจากเพิ่นสิตั้งใจที่จะเลี้ยง เลี้ยงอีหลี เลี้ยงควายพอได้มาไถไร่ไถนาคือแต่ก่อนเนี่ย มัน มันบ่มีนะครับ มีแต่ถ้าเลี้ยงก็คือเป็นเลี้ยงเพื่อ เอ่อ เลี้ยงเพื่อหารายได้นะครับ เลี้ยงเพื่อเอามาขาย ก็เลยบ่คือเก่า คนก็บ่ บ่ได้เฝ้าไร่เฝ้านานะครับ ส่วนมากเดะ บ่ได้เฝ้า คืออย่างน้องผมไป อั่น เอ่อ เฮ็ดนาอยู่ อั่น อำเภอ อั่น แวงใหญ่ แวงใหญ่ แวงน้อยนะครับ ไปหว่านไว้ ก็ไปแต่มื้อหว่านนั่นล่ะ แล้วก็ไปอีกมื้อหนึ่ง ไปมื้อที่สองไปมื้อใส่ปุ๋ย แล้วเทื่อที่สามก็สิแม่นไปเกี่ยว เอารถลงเกี่ยว เกี่ยวมื้อเดียวก็แล้ว เกี่ยวมื้อเดียวแล้วก็แล้ว เอาข้าวใส่ถุงปุ๋ยใส่รถมาบ้านออดลอดนะครับ บ่ได้ บ่ได้ยากนะครับ บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ดูแลมัน เอ้า ได้ส่ำใดก็เอา เรา แต่ว่าเราก็บ่ได้ไปเสียเวลากับเขา เรียบร้อย ข้าวน้ำซ้ำปลานะครับ สำหรับปีนี้ สู้ๆกันไปนะครับผม ไปตามนี่ล่ะ เราต้องปรับตัวให้มันเข้ากับยุคกับสมัย เราสิไปขวางหมู่คือจั่งหมาคาบบั้งข้าวหลามก็บ่ได้เดะนะครับผม เอ้า บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ ก็มีแต่มากินข้าวตากแดดเนาะ ร้อน โอน หนาว ร้อนขาแหน่อยู่ ทางเทิงพอดีนะครับ นี่เบิ่งดู เบิ่งพี่น้อง นี่ ทางทางใต้เป็นแดดนี่ นี่ จากนี่เป็นแดด <laughs> เอ้อ มื้อนี้เบิ่งก่อน มีเพลงอีกจักหน่อย จักเพลงหนึ่ง อ่า อ่า อาจจะเป็นช่วงบ่ายคราวแลงพู้นล่ะ จั่งค่อยสิไปหาขี่รถเลาะ อั่น ขี่รถเลาะ อั่น ตากลมนะครับ คันบ่ คันขี้คร้านก็บ่ไปนะครับ อยู่บ้านดีกว่า เบิ่งมินตาคือทรงอยาก อั่น ลุกแล้วบ่ เอ้า ไปซั้นน่ะ
อืม
เอ้า ไป เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สบายดี